วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับจเด็จมือทองกลับมาพบกันครับคุณผู้ชมครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566 ครับตั้งแต่ช่วงเย็นยันถึงช่วงดึกครับคุณผู้ชมต้องบอกตรงนี้เลยว่าศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเรามีหลายคู่น่าจับตามองด้วยกันครับแต่ในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมจเด็จมือทองขออนุญาตหยิบยกคู่ของลิเวอร์พูลนะครับกับเอฟเวอร์ตันคิกออฟกัน 18:30 น.และอีกหนึ่งคู่จะเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลา 02:00 น.ตามเวลาบ้านเราครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบฟุตบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปสามารถเข้ามารับแนวทางแบบจัดหนักจัดเต็มกับจเด็จมือทองได้ที่ครอบครัว VIP @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าครับพรีเมียร์ลีกคู่แรกของเราขอนำเสนอเลยครับคุณผู้ชมครับในรอบค่ำลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอฟเวอร์ตัน 18:30 น.นะครับผมเรามาดูสภาพความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับอัปเดตล่าสุดครับคุณผู้ชมครับโกดี้กักโปของเรานะครับผมได้รับบาดเจ็บตัวนี้ต้องรอเช็คฟิตกันอีกทีนึงนะครับว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับทางด้านของเอฟเวอร์ตันของเราตัวเจ็บก็เยอะครับต้องแบกรับนะครับผมสภาพแรงกดดันที่หนักอึ้งครับคุณผู้ชมครับจากการอยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับผมวันนี้ต้องมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับผมอันดับ 4 ของตารางที่กำลังแย่งชิงอันดับ 3 จากแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของทางด้านลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชมต้องบอกตรงนี้เลยว่าเพิ่งไปเสมอกับไบรตันมานะครับผมเล่นนอกบ้านจบสกอร์อยู่ที่ 2-2 นอกนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรสำหรับสถิติในบ้านนะครับไปเล่นนอกบ้านอีกหนึ่งนัดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคุณผู้ชมครับเป็นฝ่ายพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์ 2-1 แต่ภาพรวมครับคุณผู้ชมครับทางด้านของลิเวอร์พูลยังฟอร์มดีจัดจ้านอยู่นะครับเรามาดูทางด้านเอฟเวอร์ตันกันบ้างครับคุณผู้ชมครับฟอร์มช่วงนี้ยังดูดีอยู่ครับสถิติในบ้านนะครับผมได้ชัยจากบรอนมัตนะครับผมมานัดล่าสุดนี้จบสกอร์อยู่ที่ 3-0 นะครับผมและก็ไปได้ชัยจากแอสตันวิลล่ามา 2-1 นะครับผมได้ชัยจากเบรนท์ฟอร์ดมา 3-1 นะครับผมแต่ไปพ่ายกับลูตันทาวน์มาด้วยสกอร์ 2-1 นะครับส่วน head to head ของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกตรงนี้เลยว่าเจอลิเวอร์พูลนัดล่าสุดวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับผมเอฟเวอร์ตันพ่ายกับลิเวอร์พูลในบ้าน 2-0 ครับคุณผู้ชมครับและมีอีกหนึ่งนัดเมื่อปลายปีที่แล้วนะคุณผู้ชมนะทางด้านของลิเวอร์พูลเสมอกับเอฟเวอร์ตัน 0-0 ครับสถิติของ 2 ทีมนี้นะครับผมเป็นที่น่าชื่นมื่นกันมากครับคุณผู้ชมครับทางด้านของลิเวอร์พูลเองก็ไม่เคยพ่ายให้ใครมาแล้ว 14 นัดติดนะครับผมในบ้านของตัวเองส่วนทางด้านของเอฟเวอร์ตันครับคุณผู้ชมครับสถิตินอกบ้านนะครับผมก็ไม่พ่ายให้ใครมาแล้ว 4 นัดติดเหมือนกันครับทัศนฟุตบอลของเจเดมือทองในคู่แรกครับผมขออนุญาตวางไปทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมได้เล่นในบ้านนะครับผมความได้เปรียบมาเต็มร้อยครับคุณผู้ชมครับทั้งตัวนักเตะเองทั้งฟอร์มการเล่นเองในช่วงนี้มองไปทางด้านลิเวอร์พูลยังไงก็ใสๆครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่ 2 ของเรานะครับผมขอนำเสนอเลย 02:00 น.ตามเวลาบ้านเราเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตั้งแต่ขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณผู้ชมนะฟอร์มตกมากเลยครับคุณผู้ชมครับแถมในค่ำคืนนี้นะฮะตัวเจ็บก็เยอะพอสมควรครับคุณผู้ชมทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ที่บุกมาเล่นเป็นทีมเยือนนะครับผมก็จะไม่มีลุคชอครับจะไม่มีทางด้านของริซันโดมาติเนสและจะไม่มีทางด้านของวานบิสก้าครับคุณผู้ชมครับได้รับบาดเจ็บนะครับผมก็ต้องรอเช็คฟิตกันอีกทีหนึ่งสำหรับ line up นะครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องบอกตรงนี้เลยว่า 5 นัดล่าสุดพ่ายมาโดยตลอดนะครับผมเป็นการพ่าย 4 นัดติดครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับจากเอฟเวอร์ตันครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมฟอร์มการเล่นเพิ่งดึงกลับมาได้นะครับผมในช่วงที่เปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร Head to Head ของ 2 ทีมนี้เจอกันล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเมื่อปี 64 นะครับผมเดือนมกราคมครับคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายพ่ายให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1-2 แต่ตอนนี้บอลคนละเจนแล้วครับคุณผู้ชมครับเราต้องดูศักยภาพและฟอร์มการเล่นในช่วง 5 นัดล่าสุดนี้เท่านั้นครับในค่ำคืนนี้ครับผมคู่ที่ 2 ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเจเด็ดมือทองขออนุญาตวางไปทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมที่มีความพร้อมมากกว่าทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะฮะเจ้าบ้านนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนของเราฟอร์มก็เพิ่งมาดูดีเมื่อนัดที่แล้วนี้ครับค่ำคืนนี้ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใสๆหวานเจี๊ยบแน่นอนครับคุณผู้ชมสรุป 2 คู่จากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามองไปทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมที่เล่นในบ้านได้ชัยใสๆครับและทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่2นะครับผมหวานเจี๊ยบแน่นอนครับฝากติดตามผลงานของเจเด็ดมือทองได้ทั้ง 2 ช่องทางครับคุณผู้ชมครับทางด้านของ YouTube และก็ TikTok นะครับผมพิมพ์ชื่อว่าเจเด็ดมือทองนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดให้กำลังใจคอมเมนต์เข้ามาได้ครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเปิดมาใหม่วันนี้ครับคุณผู้ชมได้รับเสื้อฟุตบอลแบบสวยๆไปเลยนะครับผมเลือกสโมสรได้เลยครับ